ความคิดแบบเถ้าแก่ นะครับ เรื่องนี้ขัดกับ mindset หรือความคิดเดิมๆของคุณแน่นอนครับ นั่นก็คือ การที่คุณเข้ากับทุกคนได้หมดนั้น แสดงว่าคุณเป็นคนที่ไร้ความสามารถ ทำไมคนที่เข้ากับทุกคนได้นั้น จึงไร้ความสามารถล่ะ เรามาฟังด้วยกันนะครับ ข้อหนึ่งเลยคือ การเข้าสังคมแบบหลับหูหลับตานั้น เป็นจุดเริ่มต้นของคุณธรรมดาสามัญ นะครับ ข้อ 2 ครับ ยิ่งเหมือนคนอื่นมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งมีคุณค่าน้อยลงเท่านั้น นะครับ ข้อที่ 3 เลย คนที่ยอดเยี่ยมมักจะอยู่ร่วมกับคนธรรมดาไม่ค่อยได้นะครับ คุณว่าถูกต้องไหมครับ ข้อ 4 ครับ ไม่มีคนกลุ่มไหนที่คู่ควรกับคุณตลอดชีวิต ข้อ 5 เลย สัตว์ที่ดุร้าย มักจะไปไหนมาไหนตัวเดียว มีแต่ควายและแกะ ที่จะไปไหนมาไหนไปเป็นฝูง ดังนั้น ถ้าคุณไม่ค่อยมีเพื่อน เข้ากับคนอื่นไม่ค่อยได้ ไม่เป็นไร เอาเวลาไปพัฒนาตัวเองให้เก่งกว่าเดิม ให้สุดยอดมากกว่าเดิม นะครับ สู้ๆนะครับ